เดือนตุลาคมนี้ชาวนาทั้งหลายเตรียมตัวเฮ เพราะว่าโครงการนาปี 2568/69 เงินเข้าแบบจุกๆ 2 เด้งต่อเดือน แต่ระวังนะ บางคนเนี่ยสิทธิ์อาจจะหาย ถ้าไม่รีบเช็คก่อนหมดเวลา ธ.ก.ส. เนี่ยจะโอนเงินช่วยเหลือชาวนานะ เดือนละ 2 รอบ ก็คือวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 18 ของทุกเดือน ตั้งแต่กันยายนที่ผ่านมา ยาวไปจนถึงกุมภาพันธ์ 2569 เรียกได้ว่าได้เงินประจำแบบพนักงานเงินเดือนกันเลยทีเดียว เงินที่โอนเข้ามานี้ก็คือโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี 2568/69 รัฐบาลก็จัดงบกว่า 37,917 ล้านบาท เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนา ให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ลดต้นทุนการปลูกข้าว แต่เดือนตุลาคมนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยสิทธิ์ยังไม่เข้า เงินไร่ละพันก็ยังไม่โอน แต่ถ้าเจอแบบนี้ก็อย่านิ่งนอนใจนะ รีบตรวจสอบแล้วก็แก้ไขข้อมูลก่อนที่สิทธิ์จะหาย วิธีตรวจสอบสิทธิ์ง่ายๆ มี 2 ช่องทาง ช่องทางแรกก็เข้าเว็บไซต์ eFarmer และช่องทางที่ 2 ใช้แอป Farmbook ของกรมการส่งเสริมการเกษตร ถ้าเจอข้อมูลผิดรีบแก้ไขเลยนะ ไม่งั้นสิทธิ์หลุด ชาวนาที่มีสิทธิ์เนี่ยต้องกดยืนยันการเข้าร่วมโครงการด้วยนะ ผ่านแอปทางรัฐ ใช้มือถือกดยืนยันสิทธิ์ได้เลย ไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานให้เสียเวลา ย้ำกันอีกทีนะ ตั้งแต่เดือนกันยายน 2568 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ชาวนาเนี่ยจะได้เงินเดือนละ 2 รอบนะ เข้าแบบสม่ำเสมอ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ก็ห้ามพลาดด้วยนะ ต้องรีบเช็คสิทธิ์ให้ครบ ไม่งั้นไร่ละ 1,000 บาทก็อาจจะหายไปเฉยๆ